อ่าเรากล้าเมล็ดผักชีแล้วเราเอาฟางไปโรยโบนัสเลยโรยลูก อุ้ยได้งานได้เวียก อ่าห้อยไปลูก อ่าพอ โบนัสคนเก่งวันนี้มีโบนัสมาช่วยโรย โรยฟาง อันนี้ปลูกแล้วหดน้ำแล้ววันนี้ก็สิห้อย เอาฟางปกปิดไว้ ฟางปกไว้เดี๋ยวมันกะ ตอนเย็นแล้วก็มาลดน้ำ เดี๋ยวมันก็จะเกิด โบนัสช่วยปูเรียง ไปไปห้อยมันเต็มอันนี้เลยลูก โรยให้มันเต็มแปลง แปลงรอบๆนี้เราจะปลูกต้นดาวเรือง พันธุ์ยังไม่มา ต้นบ่ทันมา อุ้ยฝ่างามงามหอนคัก โบนัสไม่ต้องหอบเดี๋ยวมันมันคายลูก มากระจายขยายอันนี้ออกเดี๋ยวกูสิไปหอบให้ เพราะว่าต้องเอาหนาบันนี้ก็ได้ดอก หยิบหยิบหยิบไปบางๆกระจายออกไปเคลียร์ไปลูก ปุ่น คนขยัน กระจายไปลูกกระจายไป เดี๋ยวจะหอบเดิมสิคาย แปลงนี่น้ำนี่แปลงนี่น้ำ ฮ้อนฮ้อน ได้ เราไม่ต้องหอบนะเรา โบนัสโรย เดี๋ยวมันก็เกิด
ตรงนู้นยังไม่ทันได้เก็บเลยค่ะ
เอามาโรยบางๆ โบนัสแล้วยี่ได้กินคนแรกนี่พักนี่ <laughs> อ่าพอ เดี๋ยวตอนเย็น เราก็จะมารดน้ำเช้าเย็น สปริงเกอร์ยังใช้ไม่ได้เพราะว่าถ้าใช้สปริงเกอร์แล้วคนจะเข้าไม่ได้
สปริงเกอร์
มันสีลมบุบับบุบับ
สปริงเกอร์คืออะไร
เสร็จแล้วค่ะ โบนัสเสร็จแล้ว นี่ต้นน้อยๆสั้นก็ดีก็ได้ อุ้ยฮ้อน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บายบายค่ะ